อินเดียยุนยุนเทน่าไม่เอาอินเดีย เปลี่ยนลงน้ำเปลี่ยนลงน้ำมาอินเดีย เขาไม่ได้มีน้ำมันนี่ร่างออยเสียตังค์ไปแล้วเขาไม่ได้มี
ผู้แฝดเข้าบ้านแล้วครับ
ตาตาตายไปเบิ้งนะไป
ขายกับข้าวรถพุ่มพวงครับ
ไปไป
ออกบ้านตั้งแต่ดึกครับ เข้าบ้านกันประมาณ ห้าหกโมงเย็นครับพอดีเลยนะครับ พอดีมื้อนี้ แฝดสามพี่น้องอยากลงไปเบิ้งนาครับ พอท่านได้ลงไปเบิ้งจักเทียครับปี รอปูมา จะได้ให้ปูพาลงไปเบิ้งนาครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านครับ หมู่บ้านชุมชน ทอผ้าไหมครับของอำเภอบ้านขาวครับ
เอารถเดินไป มอไซค์ไปเตี่ย
ครับ เบิ้งนะครับ
อ่ะไปครับ
ตาหนาเบิดปะหนามาขึ้นน้ำอาบ่ <laughs>
ไปนาครับ
เออ ดีครับ
โอ้ยเสียด้วยวะ
บ่อน้ำมะขามมันพ่อพ่อ
นี่แหละเจี๊ยบเขาว่าเขาก็มานั่นเนี่ย
พ่อคือว่าขาเอาอันนั้นมันขาผัวใต้พออีกแล้วพ่อ
เจี๊ยบก็อยากอยู่นะ
เนี่ยเกาะ
งาม
ดูไล่ดิเกี้ยวโอ้
บ่เปิดได้เปิดแล้ว ย่างไปเบิ้งของน้องเฟ้มกูน่ะบอกของน้องเฟ้มมาด้วยเดินไป
โอ
เดิน้ไปดูย่างไปไปหาน้องเฟ้มกูน่ะ
บรรยากาศ นะ
เอามาดักปลาดุก
ปูแฝดครับ
เนี่ย
เอ่อปีสองพันห้าร้อย
เออใช่มาเอานาจุดนี้แหละโฟ
หกสิบสี่ครับ
โฟโทรศัพท์มา
บ่ได้ ลงมา เบิ่ง นาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำหรอกครับปีนี้ครับอืม นี่ได้ ปูแฝดครับแล้วลงมาเบิ่งมาเฮ็ดอ่ะ อันนี้เป็นโอกาสของ เอ่อแฝดสามพี่น้อง
เหลือย่างเป็นน้าน้อง เป็นก็ ของย่างบุญนี่เขาหยดเอาเอาปูอ่อนไว้เนี่ยเท่าเป็นอย่างนั้นกันแต่กว่าดูพิธีที่ดีเนี่ย กินเป็นที่ดอก งามคุณไว้งาม โอ้ยถ้าเราเป็นก็ทำตัวน้องเฟ้มคือปานของมันเป็นงูจริงอ่ะ
อันนี้เป็นยังไงครับปูแฝด
ยอดเด้
แม่พี่เขายอดที่เนี่ย
เด้เป็นแถวเด้อ
ฮะ
เป็นแถวอย่ายอดมันก็น่ะ
ก็จอด
เขายอด
เอายอด
พันพันยังเนี่ยเขาอ่ะครับ
เขาอันแพ็ค
เขามาลี
เขามาเรียละเป็นแพ็ค
อ๋อ
ย่างไปโพลาท้ายไปแต่มันก็จะเห็นเป็นเป็นล็อกล็อก
มันมันมันเนี่ย
มองนี้ที่เป็นเข่าหยอดครับ รถไทยหยอดครับ อืมเป็นพันเข่าครับ
สอบ อันนี้เขาว่าหาหาสอบกว่า แล้วนี่วันสี่ศพกว่า ถามน้ำห่วยก็บ่อันนั้น
ครับพาเบิ่งบรรยากาศเขา ปู่แฝดครับปีนี้ครับเบ้าครับ
งามไม่ดีครับ น้องแฝด
ทำไมกันเนาะแบบนี้พวกนี้หัวเลย
อยากทำยางสนใจยาง
มีหัวเลยว่าที่ทำยังวะ โมแดงมันอยู่นิ่มอยู่เด้
ฟันดิ
เนี่ยโมแดงอ่ะบอกแล้วเนี่ย
เนี่ยเดินเงียบๆอยู่
บรรยากาศ
ฟัน
นะครับท้องทุ่งนา อีสานแลนด์ครับอาจจะมืดแน่จังน้อยครับเพราะว่า หาโมงกว่าจะหกโมงแล้วครับ
เป็นตามันสูบน้ำใส่อยู่ด้วยเนาะ
โอ้
นะ
มาก่อนนี่พ่อ
ตุ้ม
เนี่ย
เออ
เออเหนียว
รอฟังไปอย่างน้อยก่อน
ไอตอนเศร้าในงานบ่ปะ
น้ำมันไหลอยู่เนาะ
แต่อันอันของอัน
มันมีมันมีแต่รอคันนาด้วยมันตามคันนา
นั่นนั่นหยอดแบบรถหยอดก็ดีเติบนั่นน่ะ
จังท่าน มันอยู่คนเขินมาซะแล้วนะ
อาจจะให้ปู่อันแฝดอันอธิบายให้ฟังนะปีนี้เฮ็ดจังใดแบบใดมีจังหม่องจังแปลงครับเอออ่ะ เดี๋ยวน้องแฝดสงสงสัย
เอานาเขาก็มีสองแปลงลูก
อืม
แปลงนี่สิบให้ แปลงนี่มีหาให้หกให้เจ็ด กับของนี่ของยาบุญ เฮ็ดให้ยาบุญแล้วได้กินน้ำ
นี่หยอด
เนี่ยอันนี้ยอดเนี่ยแปลงนี่ยอด
หยอด
อันนี้ใส่ใส่คนวาน
ยอดยอดเนี่ย
ใส่รถยอด ขันขันใส่คนวานสองถุงอันนี้บ่พอเนี่ย เนี่ยแถวเนี่ยห้าสิบโลเนี่ย
แปลงนี้คนวานติเนี่ย
แต่พี่วานเบิดคนวานเบิด
อ๋อคนวานเบิดครับ มันจะเป็นแปลงใหญ่นะครับ
แปลงนี้
แปลงนี้แปลงนี้จังให้ก่อนเนี่ย
แปลงนี้เอารถยอด
หกให้
หกให้
ให้
ใส่คนวานครับแปลงนี้กะที่
สิบให้
สิบไพ่นี่ก็ใส่ใส่คนบ้านด้วยกันใส่แค่คน
สิบสิบให้ใส่ขนวานครับนี่ อ่าที่นี่เฮ็ด
อันนี้ย่านแปลงนี่คณะเดียวคนบ้านมันดิเพิ่นเข่าหลายหลายถุงเขาสั่นรถหยอดเพิ่นหน่อยถุง
อ๋อ แปลงนี้ของย่าบุญเฮ็ดให้เรา
เขาแพงเพิ่น
อืมเพราะว่าเราเฮ็ดบ่ไหวเรา เข่าแล้วก็เลยเฮ็ดให้เราแบ่งเข่ากันเรา ใส่ใส่รถหยอดครับนี่แปลงนี้ใส่รถหยอดครับหลังปู่แฝดนี่ ใส่รถหยอด
เข้าตัวรถลุยเดียวยา
พันพันเข่า พันเข่าไอ้เดียวกันบ่ครับเนี่ย
มาเอาโทรศัพท์
พันเข่าเดียวกันบ่
เขา
เบิดเนี่ย
พันเขามะลิคือการเตะเขานี่เป็นเขามะลิแพ็ค
อ๋อ
นี่มะลิแพ็คว่าจะเป็นแนวปีติมา
อย่าเพิ่งลงไปยันดอกเขาน่ะ
เอาไปไปเอาหญ้าออกดู
นั่นนั่นแหละไอ้น่ะกว้างอ่ะ
เออ
อันนี้ไม่ต้องกันได้หรอกนะ
หญ้าสองก้อนน่ะ
เลยปะ เลยปะไปลง ถ้าเหยียบมันเป็นยังไงขวาเป็นยังหรอก หยดไปรถ ลุกลุกมันขึ้นมา
เอาบักนี้ขอพี่
ขอบอกนี่กับพวกยังดอกขอน้องกันละ
เออมันยกขึ้นบ่ละสองคน
เอาตอนที่ยาเนี่ยออกมาพุ่มพวงเนี่ย
อย่างพุ่มพวงเออดึง
เออ
เออนั่นแหละอย่าพุ่มพวงอ่ะ
ขึ้นมันเป็นเงาเนี่ย
เออเนี่ยมันฟ้องรถ
ดึงขึ้นเลยมันมีเงาเดียวลูก
ลุกเป็นเกาะมาเลยเด้อ
ดึงขึ้นรถมีเงาเดียว
ลุกเกาะมาโลดอย่าลุกเข่าลุกเกาะมาแล้วแนมแนมเกาะมาลุกไป เออ มันปล่อยมันเก
ขึ้นบ่
มันไดีมีแต่เข่าอันนี้ ลุก ลุกมันติดห้าขึ้นมาโลด
ดึงขึ้นดึงขึ้นดึงช่วยกัน
เออดึงขึ้นมาเลย
ดึงช่วยกันลูก
เออ
เอาเอาพิมพ์ดึงช่วยน้องเนี่ย
เออแหละดึงกึดขึ้นมา
พร้อมกัน
ค่อย
เอาให้ขึ้น
แกเปลี่ยนซะละ
ค่อยโยก
เออ
เอากระยายไปนั่นละเกาะมันเนาะ
นั่นแล้วมันเป็นหากไงอ่ะ
เออ บ่
เอาขึ้นมาลูก
เอารถขึ้นมารถเอาดิเออมันมันกันบ่เออนั่นละ
เออเอาขึ้นนะเนี่ยขึ้นมาไว้ทางคุณพนาหัวลูก
โอ้
โอ้ใหญ่มากเลย
มา
นั่นดิก้อนนึงอ่ะเนี่ยน้อยๆข้างๆเนี่ย
บ่นี่เปลี่ยนออก
พ่อแม่นเป็นหยาน้อยมาเป็นหยังพวกเนี้ยมันตาย
อย่างพุ่มพวงอย่างพุ่มพวง
อันนี้มันเป็นยาตัว
แล้วมันก็แห้งตายน้ำ
ตัวละ ต้องเปลี่ยนหน้ามันแห้งตัวน่ะนั่นน่ะ
โชว์เลยโชว์เลย
เมื่อกี้ว่ากี่มาดูแบบนั้นนะ
โชว์โชว์โชว์
ไปล่างขาบ่น่ะบ่ล่าง
เขาล่างก็ได้ดอกมันบ่แล้วอ่ะ
โอ้ยตุ้มใส่รองเท้า
วันมาอ่ะเอาขวดเนี่ยเขาไม่ตกแป๊บไปทางนี้น่ะลูก
ดู อ่า อันนั้นไม่มันไม่ตกหรอกลูก
ไปล่างไปล่างปล่อยหัวเราแจ๋หัวเรา
เขาไปล่างปากคอปวดนั่งก็ของน้องเจมก่อนลูก
พอไปล่างตรงเนียงพุ่นน่ะได้ลูก ล่างเนียงเดี๋ยวค่อยไปล้าง
บรรยากาศครับ
ปากคอปวดเขาน้ำเยอะ
คือเข่านั่นแหละเท้าคือเข่าฮะมันออก
บอกใครซื้อนะคุณจะว่าลูก
ยอดเก้าเอาเนี่ยมันลุกเอาไปว่าขามันหลายโพด
ปากของใครต้องใช้งาน
ปีนี้ ปีนี้รถเป็นยางแต่มันยึดเป็นล็อกล็อกเข่าเข่ารถเกี่ยวเนี่ย
เป็นโรคกับทุกคนเนาะ
ไปเลี้ยวขวาไปรถขวาเลี้ยวขวา
ไอ้เหรอ
เดินไปเดินไป
ตากันยุบุญตัว
โอ้โหแม่งถึงมดแดงมาแต่กูแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ตา
ควรอะไรเนี่ยตรงนี้เนี่ยของ
ตาตัวเอง โอ้โหหลายคนนั่งนี่เหยียบโดนอีก
ของไอ้ยาเท้า
อันนี้ของพี่ยานะเนี่ยอู้ยายาแค่นั้นเนาะ
ของพี่ยา
เลยนี่มึงอยู่ไหมเนี่ย
นี่ของพี่ยาเอามันสองคนนั้นเพชรยังกันอยู่พุ่นน่ะ
ไม่สอน
ถ่ายรูปพรีเวดดิ้ง
เอาไม่สอนหยาบคนกันหลายไปไปเรื่อยๆพวกเราเป็น
มา
ไปเขียวไปพวกเราพวก
เลย
มามาคนอยู่พออยู่
นั้นเสียนพวกเราพวกเรา
ครับบ๊ายบาย
เอ้าอันนี้มันเป็นอะไร
อ่า บ๊ายบายบ๊ายบายตีนังอ่ะ
มามาเป็นอุ้มปะ
บ๊ายบาย พุ่ม พุ่มพุ่ม เนี่ยขี่คอตาบอก โลกขี่คอขี่คอตาไหม ฮะ
อายุเข่า จากเดือนแล้วเนี่ยพ่อ
นะ
อายุเข่าจากเดือนแล้วเนี่ย
เอ้าจะเดือนกันได้เดือน
ฮะ
ได้สองเดือนหรือ
สองเดือน บ้านปุ๋ยไปแล้วเนาะเนี่ยเนาะ
ที่บ้านปุ๋ยไปแล้วเนี่ยบ้านปุ๋ยเดือน
เออเป็นนาวานครับปกติกะบ้านบ้านเทเดียวเนาะปุ๋ยเนาะ
บ้าน บ้านแค่เดียว
อืมมันเป็นนา
วันนี้
นาทุ่ง
พ่อ
นาลุ่มพร้อมครับบ้านเทียสองบ่ได้ดอก
เดือนสิบ เดือนสิบ ตัวใดมันบ่นั่นน้องก็ค่อยมาเสริมเอา เดือนสิบ
บ้านปุ๋ยไปแล้วได้ประมาณจาก
สิบว่าสิบมือ
สิบมือเออ สิบมือนี่แหละครับนี่ ครับ แต่จะมีหม่องแวงหม่อง บ่สม่ำเสมอแน่นะครับเพราะว่า
นี่
เฮ็ดนาปัจจุบันนี่คือว่า บ่คือสมัยเก่าครับแรงงานบ่บ่อยู่ใน บ้านเกิด นะครับบ่มีแรงงานในพื้นที่เลยครับลงไปทำงานอยู่แถวอุตสาหกรรมนะครับ จังหวัดที่มีความเจริญกันเบิดครับเพราะฉะนั้นแรงงานไม่มีการทำนา
ขวางอ่ะ
ในเขตของอำเภอบ้านเข้านะครับส่วนมากนะครับก็คือส่วนมากเลยครับก็จะเป็นนาหวานครับนาหวานนะครับ เป็นนาปีครับหวานแล้วก็ หวานแห้งครับหวานแห้งแล้ว
อย่างเนาะ
ล่างเต็มท่าเนี่ยเฮ้ย
ก็ไถ
ต่างกัน
ไถกลบครับ
ตาน่ะเฮ้ยพุ่ม เนี่ยล่างเดี๋ยวก็ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยลงไปรถ
แล้วก็ไถกลบนะครับ
ข้างไหนเนี่ยเห็นอยู่นะเนี่ย
มันมันน้ำตื้นโอ้น้ำน้ำน้ำไม่ต้องก็ได้พี่ก็ได้เนี่ย
ไม่เดี๋ยวค่อยไปล่างในห้วยพุ่นน่ะ ไปล่างในห้วยก็ได้พุ่นปากท่อพุ่นน่ะไป
ล้างพูดก็ได้
เนี่ยลงไปลงไปรถ
ล้างพูดก็ได้พัดนี่
ลงไปรถมันค่อยเลือกเนี่ย
นี่
ลงไปรถ ล่างขางกิ่งพร้อมลงไปเหยียบรถเนี่ย ไอ้ยิ้มไหมมันมีเข่าดอกน้ำมันเลือกเนี่ยไปลงไปรถ
นี่ได้ไหม
ลงไปได้รถ
โทรศัพท์ผมเปลี่ยน
ล่างตีนล่างรองเท้าพร้อม เออลงไปรถ ล่างเกือบพร้อม
แยกยากูเนี่ยเออนั่นแหละ
นะครับส่วนมากก็จะเป็นนาวานครับวานแล้วก็ไถกบครับ
ดำบ่ได้หรอกเดี๋ยวนี้ค่าแห้งมันแพง
ค่าแรงมันแพงไม่มีแรงงานครับก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็อาศัย ฝนนะครับ ตามภูมิ มีอากาศครับอืม ปีใดฝนตกมาสบ
แต่น้ำบ่มาท่วม แต่น้ำบ่มาท่วมก็ได้กินทั่วทุกปีละเขาปีเนี่ย
ช่วงระยะเวลาก็
เอาลงไปเลยอีกรถเปียงลงไปมองไม้ก็ได้เด้อเปียงลงไปรถเปียง
งาม
พอพิมพ์แหวกให้ละ
เอาไปล่างอีกอยู่ในผุนอ่ะปากท่อผุนอ่ะ อ่ะคะแนนคะแนนนั่นปู่แฝดให้คะแนนเท่าไหร่หนาปีเนี่ย เต็มสิบอ่ะให้เท่าไหร่เนี่ยสภาพตอนเนี่ย
เนี่ยดีเลยเนี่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 ยพวก
โอ้
ครับปู่แฝดคันนี้ให้คะแนนเข่าปีนี้ให้เท่าไหร่เนี่ยเต็มสิบเนี่ยตอนเนี่ย
อืม
ประทับใจพอใจให้เท่าไหร่ คะแนนน่ะเต็มสิบให้เท่าไหร่เนี่ย
เป็นไงแปดซะแล้ว
ให้แปดครับเออครับ
แปดมันช่วงโบนโบการลดมัน
นี่นะครับ มันก็มีช่วงโหว่อยู่ครับหนึ่งก็คือเรื่องของเมล็ดพันธุ์
เป็นโรค
นะครับเมล็ดพันธุ์นะครับซึ่งห้องกับบ่ได้ อ่าไปเอาเมล็ดพันธุ์ที่มันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เป็นขายกันครับ ลงทุนมันก็สูงครับแถวเมล็ดพันธุ์ตรงนั้น เพราะว่าหนึ่งเขาคัดน้ำบ่ได้ครับการว่านไปแล้วก็อยู่ที่ที่อยู่ที่ ฝนฟ้านะครับ พยากรณ์ อากาศนะครับ ภูมิอากาศที่ตกลงมาบอนะครับเพราะว่ามันเป็นการว่านแหนะครับ เพราะนั้นชาวนาที่อยู่ใน เขตอำเภอบ้านขาวนี่ก็ ก็ต้องเซฟครับลดค่าใช้จ่าย เรื่องของพันธุ์ข้าวก็อาศัยพันธุ์ข้าวที่ แนวพันธุ์ข้าวผู้ใดดีแน่ก็ไปขอกันไปแบ่งกันไป ไปช่วยเหลือเกื้อกูล แบ่งปันตรงกันตรงนั้นครับถึงซื้อก็ก็บ่แพงบันเขาไปซื้ออยู่อยู่ร้านนะครับ เพราะว่าว่านไปแล้วครับว่านไปแล้วนะครับ ถ้าฝนบ่ตกมากก็ตายไปแล้วครับเรียกว่าตายแล้ง นะครับ อันนี้กับพ่อแน่ครับเพราะเดือนสิบเดือน สิบเนี่ย น้ำมาครับฤดูน้ำหลากนะครับน้ำที่ล้นคันเทนาเลยนะครับ อืม ถ้ามาเยอะกระท่วมครับผม นะครับถ้ามาเยอะกระท่วมครับ บริหารจัดการยังบ่ได้ครับ บริหารจัดการบ่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็น น้ำห้วยน้ำคลอง นะครับ ก็ปรับเปลี่ยนไปตาม ยุคสมัยครับ เพื่อให้เหมาะกับ ปัจจุบันแล้วก็เฮาเฮาอยู่ได้ นะครับอยู่ได้เพราะว่า นาก็ก็ได้เฮ็ดนานะครับ นะครับ กิน ขี้ไล่ก็บ่ได้ซื้อข้าวกินนี่ครับพอที่ หาประคับประคองนะครับ ครอบครัวนะครับ ให้อยู่ดี กินดีนะครับ บรรยากาศครับ
ไปลูกไป ไปลูกไปมันกว้างอยู่ไปเดินไปลูกไป
เย้ มามามา
ไม่ไม่ไม่
ไม่อุ้มหรอกมาเดินมา
ชาวนาเขาไม่เดินนาหนูเดินไป
มาแม่จับมือ
ไม่จับมือจับมือก่อนมายายจับมือแล้ว
เร็วเร็วเร็วไปไปไปดูดูช้างช้าง
ภูมิอย่างกัดเธอน่ะภูมิ ภูมิอย่างกัดเธอน่ะ
เร็วเร็วแม่พาเดิน มดกัดมดแดงกัดไป ไปแล้วมดแดงมดแดง
ไปเร็วเร็วเร็วมาจุงแขน ไปหาตาให้ตาอุ้มเร็ว
ให้ตาอุ้มให้ตาอุ้ม
ตาอุ้มเร็ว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 ไว้เร็วเร็วไปหาตาเร็ว
มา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 เร็วเร็วเร็ว
ตาอุ้มเลยเร็ว
เนี่ยเขาเอ้ยเห็นเนี่ยก่อนจะเสีย
ภูมิอย่างกัดเธออะไรปะนั่นน่ะภูมิ
เห็ดตะกร้อ มาเร็วมาเร็วมา
น้ำปูมีเนื้อ
ไปถ่ายอ่ะนั่นเด้ ไปถ่ายวิดีโอแล้วยางมาแล้วมาเหยียบตัวพอดี
เต็มสิบให้แปดครับปู่แฝดแล้วว่าตอนนี้ ก็ถือว่าเป็นที่ ประทับใจนะครับ
นั่นพอได้สูบน้ำใส่อยู่เนี่ย แห้งไว้มาเลยเนาะแดดเนาะ
ครับพามาเบิงหนาปู่แฝดครับผมคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมนะครับ ชีวิต ครอบครัวแฝดสามพี่น้องภีม-ภูมิ-ภัทรนะครับแล้วก็ วิถีไทยบ้านอีสานแลนด์ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องบอกคำว่าสวัสดีครับ